สวัสดีค่ะ วันนี้หมวยก็จะมารีวิวนะคะ อันนี้เป็นจอบถากสีส้มนะคะ รุ่นฟันตรงนะคะ จอบถากฟันจะตรงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นความยาวเมตร 20นะคะ หรือว่าท่านใดต้องการใช้ความยาวที่มันยาวกว่านี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็คือด้ามไม้ยาวเมตร 50นะคะ ค่ะทางนี้ทางโรงงานได้ให้ช่างได้ประกอบแล้วนะคะ อันนี้คือลิ่มนะคะ ลิ่มและอัดด้วยยางนะคะ ยึดกันต่อกันให้มันแน่น ลูกค้าจะได้ใช้งานแบบว่าไม่โคลงเคลงนะคะ อันนี้การประกอบของทางโรงงานก็จะมีแบบนี่นะคะ หัวจอบยางยึด แล้วก็ลิ่มนะคะลิ่ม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  ขนาดลิ่มยังสวย <laughs> นะคะ นี่นะคะ ลิ่มนะคะ นี่ค่ะลิ่ม แล้วก็จอบด้ามจอบนี่จะเป็นเนื้อไม้ ไม้เนื้อแข็งนะคะ และนี้ทางโรงงานได้ถากเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นการเขาเรียกว่าอะไรเนาะ ประกอบหัวเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ด้ามไม้ของทางโรงงานนี่ กึ่งขัดเนียนไร้เสี้ยนนะคะไร้เสี้ยนค่ะ ไร้เสี้ยน ไร้เสี้ยนทุกด้ามค่ะ ไม่ใช่ว่าไร้เสี้ยนแค่ด้ามสองด้ามไม่ใช่นะ เนี่ยค่ะ ก็คือทุกด้ามอะค่ะ เราเน้นทำงานคุณภาพนะคะ เพราะ คุณลูกค้าได้ไปก็จะได้ประทับใจและจะได้สั่งหมวยอีกเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ยังไงถ้าใครสนใจก็ติดต่อหมวยได้นะคะ เบอร์โทรเบอร์เดิม 0982817925 นะคะ ติดต่อสอบถามราคากันก่อนได้ค่ะ ถ้าโอเคราคาเป็นที่น่าสนใจทางคุณลูกค้ารับได้ก็ลงออเดอร์สั่งผลิตกับหมวยได้ แต่ถ้าลูกค้าคนใดเมื่อเอ้ยราคายังไม่โดนใจ ก็เก็บหมวยไว้ในใจฝากรับไว้พิจารณาในครั้งต่อไปทักหมวยได้นะคะ โอเคค่ะ ส่งทั่วไทยนะคะ ถ้าสั่งจำนวนมากนี่เรามีราคาพิเศษสำหรับ ยอดสั่งที่สูงๆก็คือเหมือนทั่วไปอะค่ะนะคะ โอเคค่ะ ฝากด้วยนะคะค่ะสวยค่ะงานค่ะดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้มีคนสั่งผลิตเอาไว้แล้วนะคะ ซึ่งตรงกับ งานเขาก็คืองานของคุณลูกค้านี่คือใช้ความยาวแค่เมตร 20ก็สั่งเมตรที่20แต่ถ้าใครแบบเฮ้ยฉันใช้งานยาวจัดเลยค่ะเมตร 50เพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ